สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้ว วันนี้คุณครูมีภาพปริศนามาให้เด็กๆดูกันด้วยค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะไปดูกันหรือยังเอ่ย เด็กๆช่วยกันทายกันด้วยนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ ภาพปริศนาของเราในวันนี้ก็คือ ภาพนี้นี่เองค่ะ เด็กๆเห็นอะไรในภาพบ้างเอ่ย เห็นเด็กหนึ่งคนใช่ไหมคะ แล้วเห็นอะไรอีกคะ เห็นทุ่งกว้างใหญ่แล้วก็เห็นดอกไม้กระดาษใช่ไหมคะ เด็กๆคิดว่าเด็กคนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะ ยืนรับอากาศดีๆใช่ไหมคะ เด็กคนนี้กำลังสูดหายใจเข้าออกเพื่อรับอากาศใช่ไหมคะ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในเรื่องของประโยชน์ของอากาศค่ะ เราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ
ประโยชน์ของอากาศ ประโยชน์ของอากาศนั้นมีมากมายเลยนะคะเด็กๆ คือ 1. อากาศช่วยปรับอุณหภูมิของโลกของเราค่ะ 2. อากาศใช้ในการหายใจของมนุษย์ค่ะ เราจะหายใจเข้าหายใจออก อากาศจึงเป็นสิ่งสำคัญค่ะ 3. อากาศใช้ในการหายใจของสัตว์ค่ะ สัตว์กับมนุษย์ก็จะเหมือนกัน คือเราต้องหายใจค่ะ 4. อากาศใช้ในการหายใจของพืชค่ะ เพื่อให้พืชนั้นเจริญเติบโตนะคะ 5. อากาศช่วยทำให้เกิดการเผาไหม้ของเชื้อเพลิงค่ะ 6. อากาศและส่วนประกอบต่างๆของอากาศทำให้เกิดปรากฏการณ์ต่างๆทางธรรมชาติค่ะ เช่น ฝนตก อากาศหนาว อากาศร้อน และการเกิดพายุค่ะ ใบงานในวันนี้นะคะ ใบงานแรกให้เด็กๆเขียนตามรอยเส้นประค่ะ แล้วโยงเส้นจับคู่ภาพให้ถูกต้องนะคะ ใบงานที่ 2 จะอยู่ในสมุดแบบฝึกหัดค่ะ ให้เด็กๆระบายสีภาพที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะคะ
วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของประโยชน์ของอากาศกันไปแล้วนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่นะคะ วันนี้หมดเวลา บ๊ายบา นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบกันด้วยรอยยิ้ม พบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ๊ะ โบกมือบายบาย สวัสดีค่ะ